ถูกคลื่นทำลายอันดามัน ที่นี้คือแดนสวรรค์ ชาวโลกรู้กันธรรมชาติไม่รู้ใช่ไหม ถึงได้พัดผ่านพลัดพรากผู้คนมากมายสึนามิเขานั้นคือใคร ทำไมโหดร้ายหนักหนา ชาวไทย ทราบข่าวต่างก็ห่วงใย รวบรวมข้าวของน้ำใจ ส่งไปช่วยซับน้ำตา ให้พี่น้องนามิเขานั้นคือใคร ทำไมโหดร้ายหนักหนา ชาวไทย ทราบข่าวต่างก็ห่วงใย รวบรวมข้าวของน้ำใจ ขอบคุณครับสำหรับเสียงตบมือนะครับ
ครับผมและนี่ก็คืออีกศิลปินเพลงช้างเผือกนะฮะจากคลื่นลูกทุ่งมหานครอาวทิลาด้วยนะฮะ
ครับผมครับ
แล้วก็มีของที่ระลึกจะมอบให้นะครับสำหรับศิลปินช้างเผือกที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับมอบให้กับอาวทิลาสำหรับผลิตภัณฑ์ตราสิงห์ดาวครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ
อ่า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ โอ้โหเนี่ยแหละครับแหม โดยจิตศรัทธาของพวกเรานะครับอยากจะร่วมสมทบทุนนะฮะช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยสึนามิเนี่ยนะครับ เรื่องเงินเรื่องทองเป็นของนอกกายตอนนี้ร้อยห้าสิบแล้วฮะ ร้อยห้าสิบแล้วตอนนี้คุณพี่ขอปรึกษาเพื่อนก่อน <laughs> ร้อยห้าสิบนะครับร้อยห้าสิบหนึ่ง ร้อยท่านแรกใครก็ได้ยกมือขึ้นมาก่อนเลยเท่าไหร่ครับ สองร้อยนะฮะไม่ใช่ยี่สิบบาทนะฮะสองร้อยสองร้อยครับสองร้อยอ่าขอเสียงปรบมือหน่อยครับให้ผู้เสนอราคาตั้งต้นสองร้อยสองร้อยบาทครับ จริงๆผมว่าราคาค่อนข้างแพง
จบไปแล้วครับจากตลกคณะทีลอโซ เอา เออขนาดจับขาไม้ยังขำเลยที่เลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวให้หัวหน้าวงปรับให้เรียบร้อยก่อนนะเดี๋ยวกล้องซูมไม่ติดนะ
สอบดูดู
เห็นไหมล่ะเสียงยังรอเลย เป็นนักพากย์ เอาฟังเพลงของกลุ่มศิลปินไหนก่อนดี
ผลงานของ ทีโรซูร่วมกับ ของสยามหน่อยนะครับชื่อเพลงป่านชนีเพลงแรกไอเพลงสึนามิเดี๋ยวไว้ตบท้ายที่หลังเลยนะครับ เพราะเพิ่งทำกันมา
ชื่อเพลงป่านชะนี้ เป็นอัลบั้มที่สองนะครับยังไม่วางตลาด นะฮะ เพราะเราจะเก็บไว้นานๆนะครับ ให้เหมือนปลาร้านะครับ ฟังเพลงสึนามิของ
เดี๋ยวมาฟังผลงานของกิโลสูบ้างนะครับ ซึ่งไม่ได้ทำเป็นซีดีหรือว่าเทปใดๆทั้งสิ้นนะครับเพิ่งเขียนเสร็จมาก็นานแล้วแต่ไม่มีที่ลงก็ได้มาลงที่นี่เป็นครั้งแรกเหมือนกันฮะชื่อเพลงยี่สิบหกธันวาสี่เจ็ด เป็นเรื่องราวของที่รู้ๆกันอยู่และเข้าใจกันอยู่นะครับ ลองมาฟังดูว่ามันเป็นยังไง นะก็ได้เข้าห้องซ้อมกันเมื่อวานอย่างจริงจังเต็มที่เลยชั่วโมงหนึ่ง ก็ไม่ค่อยจะมีเวลากัน เอาเรามาฟังเรื่องราวของยี่สิบหกธันวาสี่เจ็ดนะครับและเรื่องของสึนามินะครับ โอเคครับพร้อมครับ ยี่สิบหก ธันวา ผู้คนล้มตายนับหมื่นนับแสน ขึ้นยักษ์ถล่ม ผู้คนปวดร้าว ดังดวงใจ แตกสลาย เลยหยาดขาดมิตรไหลที่อยู่อาศัย ถ้าความรัก ความฝัน หมดเป็นกำลังใจ หาวันใหม่ หลับตาเพียงฝัน เพียงคืนข้ามวันก็จางหาย มนุษย์ยังหวัง ไฟฝันถึงฝันตีสุขใจแผ่นน้ำแผ่นดิน ธรรมชาติพัดโอมเข้าใส่ ไร้กอบเขตชนชาติภาษา ไร้ทิศทางไร้ความปราณี มหันตภัย วิทยุ สึนามิ สึนามิสึนามิ สึนามิสึนามิ สุ มนุษย์ยังหวัง ไฟสารถึงสารสีสุข ย่อยแผ่นน้ำแผ่นดิน ธรรมชาติพัดโอมเข้าใจ ไหลขอบเขตชนชาติภาษา ไหลทิศทางไหลความปราณี มหันตภัย วิทโย สึนามิ สึนามิสึนามิ สึนามิ สึนามิ ไหล ออกมาไหลออกมา หยดน้ำตาไหลมาจากใจ ก็เป็นสายทานน้ำใจ ทานน้ำตา อันดามัน หกสิบสองล้านคนไทย สร้างดวงใจ แผ่นดินคนอันดามัน อันดามันอันดามัน ดวงใจ แผ่นดินคนอันดามัน ที่ก็คือว่าขอแถมสักเพลงได้ไหม อ่าว่าไงครับ
ไอ้ไอ้จริงๆก็อยากให้แถมนะแต่ว่า
จริงๆมันหลุดมาสองเพลง
ฝั่งอันดามันวันฟ้า
สีคราม หาดทรายขาวงามดังแดนสวรรค์ ผู้คนหลั่งไหลเที่ยวชมยามเทศกาล ไข่มุกอันดามัน งามสุดจะพันนานา สวรรค์น้อยๆที่ใครก็ใครมายน จากแดนไกลโพ้นยังดันด้นมา ใครเล่าล่วงรู้ มหันตภัยธารา เมื่อคลื่นยักษ์มา เร็วกว่าจะหนีได้ทัน สึนามิ สึนามิ สึนามิถล่มอันดามัน มาลายสิ้น ดาวดินลงพลัน เปลี่ยนจากสวรรค์เป็นนรกทันใด สึนามิ สึนามิ สึนามิถล่มอันดามัน มาลายสิ้น ดาวดินลงพลัน เปลี่ยนจากสวรรค์เป็นนรกทันใด น้ำตาของไทยท่วมท้องสายทาน ทะเลประหารผู้คนด้วยเหตุไฉน ชีวิตหลายพันถูกพรากจากคนรักไป นับหมื่นแสนไร ที่จะอาศัยพักพิง สายทานเมตตาจากพี่น้องไทย โถมทางลังไหลของไทยไม่เคยทอดทิ้ง เพื่อนทุกข์ร่วมทุกข์ลุกขึ้นยืนเถิดชายหญิง พร้อมให้พึ่งพิงจากใจเลือดไทยทุกนาม
บทเพลงทุกบทเพลงที่เกี่ยวข้องกับอันดามันกับสึนามิล้วนแต่มีคุณค่าทางจิตวิญญาณเพราะเป็นเพลงที่กลั่นออกมาจากความรู้สึก ของพี่น้องชาวไทยที่แท้จริง ครับ หากท่านสามารถร่วมบริจาคนะครับช่วยเหลือพี่น้องชาวใต้ก็จะเป็นกุศลครั้งใหญ่นะครับในชีวิตของท่าน
น้ำตาของไทย ท่วมท้องสายทาน ทะเลประหารผู้คนด้วยเหตุไฉน ชีวิตหลายพั
ถูกพรากจากคนรักไป นับหมื่นแสนไร ที่จะอาศัยพักพิง สายทานเมตตาจากพี่น้องไทย ทงทางลังไหล ของไทยไม่เคยทอดทิ้ง เพื่อนทุกข์ร่วมทุกข์ลุกขึ้นยืนเถิดชายหญิง พร้อมให้พึ่งพิงจากใจเลือดไทยทุกนาม สึนามิ สึนามิ สึนามิถล่มอันดามัน มาลายสิ้น ดาวดินลงพลัน เปลี่ยนจากสวรรค์เป็นนรกทันใด สึนามิ สึนามิ สึนามิถล่มอันดามัน มาลายสิ้น ดาวดินลงพลัน เปลี่ยนจากสวรรค์เป็นนรกทันใด สึนามิ สึนามิ สึนามิถล่มอันดามัน มาลายสิ้น ดาวดินลงพลัน เปลี่ยนจากสวรรค์เป็นนรกทันใด สึนามิ สึนามิ สึนามิถล่มอันดามัน มาลายสิ้น ดาวดินลงพลัน